ขอเชิญญาติโยมผู้ใจบุญ พุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญใหญ่ ขอเชิญร่วมงานฉลองอุโบสถ ผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดผาแก้วเวียงชัย บ้านคำบอนเวียงชัย ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ร่วมทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตได้ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 เมษายน พ.ศ. 2568 วันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2568 มีบวชชีพราหมณ์ สวดพุทธาภิเษกตลอดทั้งคืน วันอังคารที่ 8 เมษายน 2568 ร่วมทำบุญตลอดวัน กลางวัน รับชมการแสดงหมอลำบอยบุญยสิทธิ์ และหมอลำกันตนาธาตุทอง กลางคืนมีหมอลำวัฒนธรรมประยุกต์ร่วมสมัย วันพุธที่ 9 เมษายน 2568 ร่วมทำบุญตลอดทั้งวัน กลางวัน รับชมการแสดงหมอลำหอมจันดาวดวงเด่น กลางคืนมีหมอลำวัฒนธรรมประยุกต์ร่วมสมัย วันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายน 2568 ร่วมทำบุญตลอดทั้งวัน กลางคืนรับชมรำวงย้อนยุคกาสลองอุดรธานี วันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 เวลา 13:30 น.พิธีตัดหวายลูกนิมิต ติดต่อสั่งจองร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต หรือเจ้าภาพโรงทานได้ที่โทรศัพท์ 094 501 2882 094 501 2882 ผู้ใหญ่บ้านคำบอนเวียงชัย ร่วมทำบุญผ่านธนาคารได้ที่ธนาคารธกส.ชื่อบัญชี วัดผาแก้วเวียงชัย เลขบัญชี 020 229 612 123 020 229 612 123 อานิสงส์ของการได้ร่วมทำบุญผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ให้พระสงฆ์ได้ทำสังฆกรรม จะได้รับอานิสงส์ 6 ประการดังนี้ 1. จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บทุกชาติ ปราศจากอุปัทวะสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย 2. จะไม่เกิดในตระกูลต่ำ ไม่ยากจนมีความอุดมสมบูรณ์ 3. หากเกิดในมนุษย์โลกก็จะเกิดเป็นท้าวพระยามหากษัตริย์ หรือเกิดในตระกูลที่ดี 4. หากเกิดในเทวโลกก็จะเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช 5. จะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีฐานะดี มีวาสนาดี มีคนให้เกียรติ มีผิวพรรณผ่องใสงดงาม 6. จะมีอายุยืนนาน มีสุขภาพที่แข็งแรง วัดผาแก้วเวียงชัย ขออนุโมทนาบุญมากับทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอเชิญญาติโยมผู้ใจบุญ พุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญใหญ่ ขอเชิญร่วมงานฉลองอุโบสถ ผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดผาแก้วเวียงชัย บ้านคำบอนเวียงชัย ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ร่วมทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตได้ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 เมษายน พศ 2568 วันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2568 มีบวชชีพราหมณ์ สวดพุทธาภิเษกตลอดทั้งคืน วันอังคารที่ 8 เมษายน 2568 ร่วมทำบุญตลอดวัน กลางวัน รับชมการแสดงหมอลำบอยบุญยสิทธิ์ และหมอลำกันตนาธาตุทอง กลางคืนมีหมอลำวัฒนธรรมประยุกต์ร่วมสมัย วันพุธที่ 9 เมษายน 2568 ร่วมทำบุญตลอดทั้งวัน กลางวัน รับชมการแสดงหมอลำหอมจันดาวดวงเด่น กลางคืนมีหมอลำวัฒนธรรมประยุกต์ร่วมสมัย วันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายน 2568 ร่วมทำบุญตลอดทั้งวัน กลางคืนรับชมรำวงย้อนยุคกาสลองอุดรธานี วันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 เวลา 13:30 นาที พิธีตัดหวายลูกนิมิต ติดต่อสั่งจองร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต หรือเจ้าภาพโรงทานได้ที่โทรศัพท์ 094 501 2882 094 501 2882 ผู้ใหญ่บ้านคำบอนเวียงชัย ร่วมทำบุญผ่านธนาคารได้ที่ ธนาคารธกส ชื่อบัญชี วัดผาแก้วเวียงชัย เลขบัญชี 020 229 612 123 020 229 612 123 อานิสงส์ของการได้ร่วมทำบุญผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ให้พระสงฆ์ได้ทำสังฆกรรม จะได้รับอานิสงส์ 6 ประการดังนี้ 1. จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บทุกชาติ ปราศจากอุปัทวะสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย 2. จะไม่เกิดในตระกูลต่ำ ไม่ยากจนมีความอุดมสมบูรณ์ 3. หากเกิดในมนุษย์โลกก็จะเกิดเป็นท้าวพระยามหากษัตริย์ หรือเกิดในตระกูลที่ดี 4. หากเกิดในเทวโลกก็จะเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช 5. จะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีฐานะดี มีวาสนาดี มีคนให้เกียรติ มีผิวพรรณผ่องใสงดงาม 6. จะมีอายุยืนนาน มีสุขภาพที่แข็งแรง วัดผาแก้วเวียงชัย ขออนุโมทนาบุญมากับทุกท่าน มา ณ โอกาสนี้